สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้ออจะพาทุกคนมาดูดอกลูพินค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงสีขาวสีชมพูจ้ะก็จะไม่มีสีแดงเนาะพระอาทิตย์มันจ้าเกินจ้าวันนี้ แดดแรงมากๆจ้ะสำหรับตอนเย็นนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าความสวยงามของดอกลูพินจะสวยขนาดไหนจ้ะมาดูกันจ้ะเตอจำแยเพียบเลยจ้ะแต่ละปีไม่เหมือนกันนะจ้ะสีออกนวลนวลสีม่วงเต็มทุ่งใหญ่เลยจ้ะอยากจะเข้าป่าไปถ่ายจ้ะแต่ว่ามันเจอไอ้ <laughs> ตำแยตอดจ้ะอันนี้ภาพสวยไหมจ้ะเนี่ย ถ้าจะเป็นมุมนี่สวยมากเลยจ้ะตำแยถ่ายยากยากยากมากๆเลยจ้ะสวยไหมเสียดายเนาะย้อนแสงจ้ะมามองมุมกว้างกันนะจ๊ะทุ่งใหญ่มากเลยจ้ะก็ภาวนาเนาะให้เขายังไม่มาไถออกจ้ะถ้าเขามาไถออกก็จบกันแล้วจ้ะเพราะว่าพิญญาจะมาหาอ้อจ้ะอ้อจะพามาถ่ายรูปแถวนี้จ้ะมันก็จะสวยสีชมพูสีม่วงจ้ะ สวยไหม เหมือนภาพตอนที่ออถ่ายตอนนั้นไหม ก็จะ เป็นสีสัน นี่ทางนี้เห็นไหม สำหรับคนที่ชอบดอกไม้ จะสวยมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน เอากล้องหนาดีกว่านะ เรามายืนบนนี้ก็ สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็พระเอกก็ <laughs> ยืนรอ ให้กลับบ้านก็ไม่กลับจ้ะ ทุ่งมันสวยมากๆแต่ว่าดอกไม้มันแซมหลายปีนี่ มันมันมัน มันบอกไม่ได้ว่ามันจะงามไม่งามแล้วแต่ปีแล้วแต่ ทุกปีเลยจ้ะรอรุ่นทุกปีว่าจะสวยไหมปีที่แล้วเขาตัดทิ้งเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูจ้ะ เดี๋ยวเองไปดูอีกครั้งหนึ่งจ้ะว่าจะสวยงามไหม เบื่อเราตรงนี้
Video.
ได้ไหม สวยมาก ไปออกกัน
Oh.
บริเวณนี้ออมาถ่ายดอกไอ้นั่นจ้ะดอกฟันสิงโตเห็นไหม นี่จ้ะ ก็จะสวย ไปแบบจ้ะ พระเอกก็ ไม่เดินมาก็อ้อจ้ะ กลัว <laughs> กลัว กลัวไอ้ ตำแยหล่นจ้ะ ออกกับบุกป่าบุกดงมา ถ่ายให้ทุกคนได้ดูจ้ะ สีม่วง ทั่วป่าเลยจ้ะ เห็นไหม ตอนนั้นก็มาถ่ายดอกฟันสิงโตตรงนี้จ้ะ ว่าจะถ่ายเดินเป็นนางเอกมิวสิก แต่ พระเอกไม่มาด้วยจ้ะ ดูทุ่งข้างหลังนี่เถอะ อย่างงามเลย พระเอกไม่ยอมลงมาจ้ะ ตำแยตอด ก็เลยไม่มา อ้อก็บุกป่าลุยดงมาเลยจ้ะ ก็ได้ช่อดอกไม้ช่อหนึ่ง ที่สวย ความสวยงามของฟินแลนด์น่ะ ไม่ใช่มีแต่เห็ดจ้ะ ดอกไม้สวยมากแล้วก็ สวยจริงๆนะ เข้ามาก็ <laughs> ไม่อยากกลับเลยจ้ะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยจ้ะ อ้อก็ <laughs> อยากมาคนเดียวจ้ะ แต่ว่า พระเอกก็มาด้วย อ้ออยากแบบถ่ายชิวๆแบบ ง่ายแบบไม่รีบร้อนอ่ะ ก็เดินไปเดินมารออ้อจ้ะ เอ่อ อ้อเอาความสวยงามมาให้ทุกคนดูเลยจ้ะ มีอะไรที่สวยๆอ้อก็จะเอามาฝาก ทุกๆคนจ้ะ ถึงไม่มีคนดู อ้อก็ จะลง เพราะว่าอ้อชอบจ้ะ บ๊ายบายทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย